กลายเป็นประเด็นดราม่าทันทีหลังจากที่ซันวงศธรตามแพรวพราวแสงทองไปที่ฝรั่งเศสนะคะ อยู่ที่ปารีสเนาะทำให้ล่าสุดทางซันวงศธรเองออกมาตอบกับชาวเน็ตเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนค่ะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับตรงนี้นะคะ ทุกคนกลายเป็นประเด็นดราม่าทำไมถึงบอกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่ามันเริ่มจากอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะมันเกิดขึ้นจากที่ทางเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะหลายๆคนก็ทราบกันดีว่าทางแพรวพราวแสงทองไปทำการแสดงอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสค่ะ ทุกคนทำให้กลายเป็นประเด็นว่าจะมีชายหนึ่งคนเนี่ยไปเซอร์ไพรส์เธอที่ต่างประเทศค่ะ แล้วคนก็คิดว่าจะเป็นพระเอกซันแล้วมันก็เป็นพระเอกซันจริงๆดราม่านะคะก็หนึ่งแหละทำไมถึงแบบว่าโกหกนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์เตรียมกันไว้แล้วทำไมต้องบอกชาวเน็ตว่าเซอร์ไพรส์สองค่าเครื่องบินเนี่ยเงินแพรวพราวใช่ไหมนะคะทุกคนสามทำไมพูดไม่เหมือนกันทำไมวินเนอร์บอกว่าพระเอกจะตามไปวันที่ห้าที่หกแล้วทำไมทางพระเอกกับนางเอกแพรวพราวกับทางซันเนี่ยถึงออกมาบอก เอฟ ซี ให้ลุ้นว่าจะตามไปหรือเปล่านะคะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมาค่ะ เมื่อวานนะคะต้องบอกเลยว่าสวีทวิวมากๆหลายๆคนก็หวังว่าจะให้แพรวพราวแสงทองกับทางซันวงศธรเนี่ยรีบๆผลิตน้องปารีสออกมาเร็วๆค่ะทุกคนแล้วก็น้องไอเฟลวาซานเพิ่นวาค่ะทุกคนคือก็มีลุ้นให้กับ เอฟ ซี เนาะเอาดราม่าแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับดราม่าเรื่องที่ว่าแพรวพราวเนี่ยเปย์ซันวงศธรเอาเงินให้นั่งเครื่องบินไปหา business class เลยบอกแบบนี้นะคะ ทาง เอฟ ซี ก็บอกว่าใครที่หาว่าแพรวพราวเปย์เนี่ย เอฟ ซี ต่างหากที่เปย์เพราะว่าหลายๆคนก็ทราบกันดีว่ามีกระแสมาตั้งแต่ที่ทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยบอกว่าจะไปต่างประเทศนะคะ เอฟ ซี พร้อมที่จะ support ในการบินลัดฟ้าครั้งนี้เขามีกลุ่มปิดไม่ใช่อะไรก็แพรวเปแพรวเป เอฟ ซี โน่นที่เปเขาอย่ามาอิจฉาให้มันมากจนแสดงออกมาทางคำพูด แต่ถึงจะเปไม่เปก็ครอบครัวเดียวกันว่ามาว่าแล้วชาวด้อมก็ยิ้มกันต่อไปยังไงก็ช่างมันนับวันรองานแต่งงาน เอส พี จะธรรมดาได้ไงว่ามานะคะทุกคนก็ก็จริงอย่าง เอฟ ซี ท่านนี้ว่าเนาะจะเปไม่เปเขาก็ เอฟ ซี เขาเขาขอไปค่ะเขาก็บ้านหลังเดียวกันเขาก็เป็นสามีภรรยากันในอนาคตแล้วเขาเป็นคู่มั่นกันสุดท้ายเงินเขามันก็ทองล่มในหนองอะไรนะคะเรือล่มในหนองทองจะไปไหนมันก็อยู่นั่นเหมือนเดิมนะคะมันไม่ไปไหนเพราะว่าเงินก็เป็นเงินของเขาดราม่าต่อมานะคะพูดถึงการแบบว่าไปเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี หลายๆคนก็บอกว่าเธอรู้กันดีเธอยื่นวีซ่าให้กันทำไมเธอจะไม่รู้ล่ะเธออยู่ใกล้ชิดกันขนาดนั้นทำไมถึงมาแกล้งตอแหลโอ้โหแรงมากๆเลยนะทุกคน คือหลังจากที่ซันวงศธรกับทางแพรวพราวแสงทองได้มีการโพสต์รูปออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรูปคู่ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอการไปเจอกันไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่ารูปภาพการนั่งไหว้พระด้วยกันหรือที่โบสถ์เมื่อวานที่ผ่านมานะคะทุกคนจึงทำให้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาโผล่ใต้โพสต์ของซันวงศธรค่ะคอมเมนต์นี้นะคะมาบอกว่าตอแหลเนาะ รู้ทั้งรู้ว่าจะไปหากันวางแผนกันไว้แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วอยากให้ เอฟ ซี โง่ๆว่าไปเซอร์ไพรส์แฟน ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีคนแบบนี้ทำให้ซันวงศธรเองรีบออกมาตอบกับคอมเมนต์เลยบอกว่า เอา ชีวิตมึงให้รอดก่อนนะไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติคุณชีวิตคุณก็แค่เอารูปขึ้นยังไม่มีปัญญาไร้สติสงสารครอบครัวมึงแท้นอฮ่าฮ่าฮ่านะคะทุกคนคอยดูก็จะมีดราม่าอีกว่าเป็นบุคคลสาธารณะทำไมถึงตอบกับอะไรที่ไม่สุภาพขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเราเจอคำที่ไม่สุภาพมาก่อนคำที่แบบว่ามาบั่นทอนเรานะคะซันวงศธรก็เลยจัดให้สักนิดนึงสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะทุกคน เออหลังจากนั้นนะคะทำให้ เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายว่าด่ามันโลด นะคะแสบกว่านี้ก็สนับสนุนค่ะด่าไปเลยค่ะคนพวกนี้จ้องจะทำลายเราเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันต้องด่าแรงกว่านี้ค่ะตามจิกตามด่าเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจเขาไปทำอะไรให้ มีปัญญาอะไรไม่ชอบเขาก็แค่เลิกติดตามไม่สนับสนุนก็แค่ไม่ต้องดูนะคะคนบ้ารักษายังไม่หายนะคะทุกคนก็กลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมา จริงๆบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปตอบคอมเมนต์คนพวกนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเห็นเยอะคือจริงๆนะคะก็เห็นหลายๆเพจหลายๆคนที่แบบว่าพากันไปคอมเมนต์เนาะมีการตั้งคำถาม ว่ารู้ทั้งรู้ ว่าจะไปเนี่ยทำไมถึงมีการเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะทุกคนว่าอะไรยังไงเพราะว่าอาจจะรู้แล้วก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์ไหมหรืออาจจะไม่รู้จริงๆในตรงนี้นะคะก็ต้องมันเป็นเรื่องหลังบ้านของเขาเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ไปเหอะทุกคนแค่นั้นนะคะถามว่ามีสิทธิ์ไหมที่จะไปบอกว่าเขาไม่เซอร์ไพรส์เขาตอนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มีนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ควรที่จะไปแสดงความคิดเห็นในพื้นที่ของเขาทุกคนมันมันไม่มีมารยาทเนาะไปในโพสต์ของเขาเองเลยเขาก็เลยต้องออกมาตอบกับคำแรงๆแบบนี้แหละค่ะ หรือจะเป็นการอิจฉาไหมเพราะว่าเมื่อวานซันวงศธรกับแพรวพราวแสงทองเนี่ยเสิร์ฟความหวานออกมาอย่างฉ่ำเลยค่ะเริ่มต้นเลยตั้งแต่ตีสี่ของวันนี้สาวเนยตื่นมาเห็นโพสต์เมื่อเจ็ดนาทีที่แล้วนะคะของทางแพรวพราวแสงทองนั่นก็คือภาพหอไอเฟลปารีสฝรั่งเศสอีโมจิแหวนหัวใจ พระอาทิตย์แล้วก็มงกุฎค่ะทุกคน ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ห้า นะคะ ทุกคนเป็นภาพที่ทางแพรวพราวแสงทองลงเองค่ะ จูบกันอย่างหวานฉ่ำนะคะ เป็นการจูบกันนะคะ ทุกคนอยู่หน้าหอไอเฟลที่ปารีสฝรั่งเศสค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสิร์ฟความหวานให้กับเหล่า เอฟ ซี ทำให้หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นใจในตรงนี้นะคะ ทุกคนบอกว่าโอ้โห น้องไอเฟล น้องฝรั่งเศส น้องปารีสเนี่ยต้องมาแล้วจริงๆค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับอันนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ล่าสุดบอกว่าเนี่ยมาเป็นคู่กันครั้งแรกนะคะ เอส พี ฝรั่งเศสก็คือ เป็นการแบบว่ามาคู่กันครั้งแรกนะคะ ทุกคนนี้ เป็นภาพวิดีโอสุดหวานแหววนะคะ ที่ทางแพรวพราวแสงทองกับทางวงศธรเสิร์ฟความสุขให้กับเราเรา เอฟ ซี เนาะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยและสำหรับคอมเมนต์ลบๆนะคะ เชื่อว่ายังไงมันก็ต้องเกิดดราม่าแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงรอดูเลยทุกคนแต่งงานยังไงก็ต้องเจอดราม่าอีกทำอะไรก็เป็นแต่ดราม่าสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันก็แยกย้ายกันทำมาหากินแล้วต่างคนต่างมีชีวิตใหม่แพรวพราวเขาก็จะไปมีสามีใหม่แล้วนะคะ แล้วก็แพรวพราวเขา มันก็อดีตที่ผ่านมาพลาดจริงนะคะ ทุกคนทำผิดจริงมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันปีจะสองปีแล้ว เขาก็เป็นคนใหม่นะคะ ทุกคนเขาก็เดินหน้าทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเขาก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเล็กๆนะคะ ที่ทำมาหากินเนาะใครจะดีจะชั่วไม่สำคัญค่ะ เพราะว่าไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะในประเทศไทยเรานะคะ ทุกคนอันยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
After all that I told you, after every moment before, keep it up as I fall through.